รับลมชมวิวทุ่งนาท้องไร่ท้องนา ที่เหนือ สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เจ้านายพามาแอ่วเจ้า ครับ อู้เจ้าขอร่วมอมุนอนุโมทนาต้วยนะครับ เจ้า ร่วมอนุโมทนากา เหมือนบ่ได้เนี่ยบุญ
อันสุมาเจ้ามีแอลกอฮอล์ล้างแผลนี่ก็เจ้า ล้างแผลเจ้า มีก็ปอมีก็เจ้า พอดีตะกี้รถมันแสลบล่ม จะล้าง
หก
โอเค ล้างมือก่อนเจ้าแหมเจ้าแหมละเจ้า กดพอแล้วครับ ไปที่ไหนเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับผม อยู่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ท้องไร่ท้องนาหรือว่า อยู่ตามภูเขาหรือว่าบนบนดอยตามซุ้ม สวยงามมาก โอ้โห สวย อันนี้คือท้องไร่ท้องนาครับผม ไปดูปลา ดูบรรยากาศสวยงาม สวยงามจริง ๆ ครับ เดินดูรอบๆ โอ้โห สวย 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 ปกติก็เป็นคนบ้าๆบอๆว่าจะได้เจ้า นี่ก็ หวัดดีเจ้าหวัดดีเจ้าหวัดดีเจ้า มาแอวเจ้า สวัสดีเดินตัวนะเจ้าสวัสดียูทูบเบอร์นะเจ้า ยูทูบเบอร์นะเจ้า ยูทูบเบอร์ ยูทูบ สวัสดีต้อยนะเจ้า ปั้นป่ายก็คนนะเจ้า ที่เข้ามาพ่อเบิ่งข้าเจ้า ที่พอเบิ่งอี้ก็ อันนี้เป็นซุ้มสมนึกเนาะ เจ้า งามมาแอว ข้าเจ้าก็บ่เคยมานี่เป็นเตื้อแรกหรือเตื้อทำอิฐที่ข้าเจ้าได้มา แอวนะเจ้า งามนัก โอ้ มีปลาต้อย งามงามงามเจ้า เป็นคนบ้าๆ เป็นคนบอๆ เฮ้ย เสียงอะไรวะ มีข้าวด้วย โอ้โห สวยงามมากเลยครับ สวยงามที่สุดเลยครับ โห เพื่อนๆ โห บรรยากาศสุดยอดเลย นั่งกินข้าวรับลมชมวิวทานอาหารอร่อยนะครับผม บ้านคิดเงินนะครับ หมู่บ้านคิดเงินนะครับผม อันนี้ก็คือเป็น ทุ่งดอกไม้แล้วก็สวน จุดรับลมชมวิวครับผม สวยงามมากครับผม สวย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  โห ตามท้องไร่ท้องนา โห บรรยากาศสุดยอดเลย อยู่ตามทุ่งนานี่ครับผม โอ้โห สวยงามครับ